เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชั่วนิรันดร์นะครับผมวันนี้เนี่ยเขาได้มีกิจกรรมสุ่มจำกัดเวลาอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นในรูปแบบของกล่องวิญญาณนะครับก็จะมีในส่วนของอุนคิโอล่านะครับกับนอยโทร่านั่นเองเรียกได้ว่าใครที่พลาดสองตัวนี้ไปนะครับมาสุ่มตอนนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆแล้วก็อุนคิโอล่าเนี่ย เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับนี่กล่องนะสุ่มสิบครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกแพ็คอาวุธได้นะครับเป็นเศษแพ็คนะระหว่างของตัวนอยโทล่านะครับกับตัวอุนคิโอล่านั่นเองก็สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนี่สุ่มสิบครั้งก็ได้หนึ่งเศษสุ่มนี่ครับได้เศษแดงด้วยนะครับสำหรับใครที่ขาดเศษแดงขาดอะไรก็สามารถมาดูกันได้แล้วก็ใช้เพชรสุ่มไม่ได้เยอะมากนะครับแต่สามารถเลือกได้เลยนะทั้งสองตัวนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาตัวอะไรอาวุธอะไรนะครับส่วนตัวละครนะครับหลักๆอ่ะเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก่อนดีกว่าเอาที่อุนคิโอล่าตัวแรกเลยนะครับ skill ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะฮะนี่ครับมาถึงก็มีโล่มีอะไรให้ด้วยนะครับอ่ะดูเป็น skill combo ก่อนนะครับกดปึ๊บ ปึ้งปึ้งอ่าปึ๊บ ทั่วไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโสนะครับเดี๋ยวดู ulti นะครับว่าจะยังไงบ้างนะครับเนี่ยแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันมีโล่นะครับอ่าเดี๋ยวดู ulti นะครับปึ๊บเป็นสาย skill นะครับอุนคิโอล่าตัวนี้นะ นี่ครับปาหอกนะครับ ไปเยี่ยงโอ้โห เป็นการโจมตีหมู่นะครับที่ถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับอุนคิโอล่าร่างนี้นะครับถ้าดู skill ดีๆนะครับมันจะมีพวก สร้าง def นะครับสร้างโล่ให้กับตัวเองขโมย def นะครับเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ ในพวกนี้ต่างๆนานานะครับถ้าเหลือตัวเดียวเนี่ยก็ขโมย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้ถ้าใช้แล้วนะครับจะเพิ่ม damage ulti นะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนพวก passive เนี่ยก็จะเป็นเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับก็จะเพิ่มโล่เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับให้กับแถวหน้าฝ่ายพันธมิตรด้วยนะครับแล้วส่วน def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุนคิโอล่าเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น attack นะครับก็ถือว่าเป็นได้ทั้งแท้งจ๋าและกึ่ง damage นะครับสำหรับอุนคิโอล่าร่างนี้นะก็เป็นร่างที่สำหรับผมผมว่าโอเคเลยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะปั้นมาเป็นตัวหลักเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนี่ครับนอยโทล่าร่างปิดตานะครับตัวนี้เนี่ยสำหรับผมผมว่ามันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับสำหรับนอยโทล่าร่างนี้นะถ้าดูจริงๆนะครับแถวหน้าฝ่ายพันธมิตรลดเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับเมื่อได้รับ damage ถึงตายครั้งแรกเนี่ยจะเสริมสู้จนตายนะครับไอ้สู้จนตายเนี่ยมันก็คือพวกภูมิคุ้มกัน damage นะครับไม่สามารถฟื้นฟู เอช พี หรือว่าสร้าง damage เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เมื่อสิ้นสุดรอบเนี่ยมันจะทำการฟื้นฟูตัวเองนะครับห้าร้อยความโกรธนะครับหากสังหารศัตรูได้นะครับตัวละครใดก็ได้ในสถานะสู้จนตายที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับถ้าสังหารฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยหรือตัวตัวไหนก็ได้นะครับมันจะปลดสถานะสู้จนตายแล้วก็ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนตายเกิดนั่นแหละเอาง่ายๆนะแต่ว่าสำหรับผมมันยังไม่โดนเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอามาปั้นนะครับ skill ดูๆแล้วมันก็ถือว่าโอเคนะลงด่านลงดันอะไรได้ถือว่าโอเคเลยแหละแต่แค่ว่า มันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับทีมผมสักเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู skill คร่าวๆนิดนึงนะฮะนี่ครับดู ulti ก่อนเลยนะครับปึ๊บ ulti ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าเป็นแค่การโจมตีเฉพาะแถวหน้าเท่านั้นนะครับแถวหลังไม่ได้โจมตีนะอ่ะดูการโจมตีธรรมดาครับปึ้ง ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เล็งหาตัวดีๆอยู่นะครับถ้าให้ผมแนะนำนะในสองตัวนี้เอาตัวไหนดีผมแนะนำอุนคิโอล่านะครับมันจะเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายกว่าแล้วก็รวมถึงอาวุธนะครับที่จะเอาไปปลุกตื่นนั่นเองผมว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ากว่ามากๆนะครับวันนี้ก็มาในคลิปสั้นๆละกันสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ